แม่ไหวใช่ไหมไหวค่ะว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังเขาจอเข้าใจอย่าร้องมาเพราะตัวหนึ่งได้ออกกล้องกับตัวหนึ่งก็อยากออกมันมีมือเดียวสู้นี่เนาะ
โอ้ ปล่อยออกปล่อยออกแต่ละตัวด้วย
เขาเป็นดาราแล้วตอนนี้
ปล่อยออกแต่ละตัว
แม่ดีขึ้นดีขึ้นค่ะไปงานนครชัยศรีใช่ค่ะมานี่มีสองงานเด้ออีกงานหนึ่งงานนั่น อยู่สมุทรสาครอยู่ไสเฟิร์ส งานที่สองวัดอะไร
งานที่สอง
อืมดูหมุดหน่อยวัดอะไร อยู่สมุทร
เทียบนะครับ
เทพนรรัตน์ขึ้นห้าทุ่มนะคะวัดเทพนรรัตน์เด้อไปเจอกันเด้อ งานที่สองอยู่สมุทรสาครนะคะวัดเทพนรรัตน์เด้อจุบจุบจุบุจุบุ จุบุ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  แม่ไปด้วยค่ะแม่ไปด้วย แม่เป็นไงบ้างดีขึ้นไข้แน่ขึ้นอยู่ค่ะไข้แน่ขึ้นอยู่ นั่งรถไว้ไว้ค่ะว่าเป็นอย่าง
จะบอกให้เวลาแบบก็ใครแน่ล่ะ
ใครแน่แล้วค่ะใครอยู่ดอกหนาเขาว่าเป็นอย่างคนห่วงแล้วแต่หนา
เวลาได้สิบสามนาทีแต่เพื่อเปลี่ยนเส้นทาง
โว้ย สิตา ตุยยังไงยังสิห่วงหนาอยู่ สู้ๆเด้อแม่ว่าเป็นอย่างค่ะว่าเป็นอย่างขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ใครอยืนบ้านที่ได้ปากข่อยปูข่อยเว้าได้อยู่ข่อยปล่อยคนได้อยู่ อืมๆอาทีละตัวอย่าร้องอย่าอย่าแข่งกันเขาอยากออกกล้องทั้งหมดวัดหลวงพ่อเปิ่น นี้ไหว้ครูบ่อยดี สู้ๆนะคะราชบุรีฝนตกหนักค่ะ
ใกล้
ห่วงใยค่ะขอบคุณค่ะพี่ยองขอบคุณนะคะ อ่าพ่อพ่อ แม่อยากมาเหรอคุณแม่อยากมาเอาอายเลยบักคุณเนาะสวบกูซ้ำ
ๆเร็วเร็ว
บ่อน้ำดีกระได
เร็ว
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ ปังปังนะคะสาวน้อยคนเก่งขอบคุณค่ะ ไม่อุ้มเหรอสาวน้อย สาวเหลือน้อยค่ะ สาวน้อยคนเก่งไงอยู่ สวัสดีนะคะทุกคนอย่าตื่นเต้นไปแดนชายยูกิก็คือพี่เฟิร์สนั่นเองแต่ปัญหาคือ ความสูงบ่ได้แต่ว่าเขาว่าเด่นชายมันเย็นเด่นหญิงแท้
อีกสองร้อยเมตรชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนแจ้งวัฒนะ
เฟิร์สคงเข้าใจอะไรผิดค่ะ ห้องอีแล้วพ่อ
ผู้ใด
บักอุด้ง
ออกไป
อยากออกกล้อง
เขารอเนี่ย
ซ้ำนี่นึงห้องออกกล้องนี่นะ
เขารอเนี่ย
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนแจ้งวัฒนะ
เนี่ยเอามาอุ้มเนี่ยห้องให้อุ้มเนี่ยไหม ติดมือแล้วติดมือแล้วติดมือแล้วมึงนี่
ขับต่อไปบนถนนแจ้งวัฒนะอีกสองกิโลเมตร
ดูซูโม่แน่แม่ โม่
บ่นั่นแล้ว
โม่นอนแม่แม่ม แม่โม่นอนแต่อุด้งอ่ะไม่ยอมนอนเนี่ย อุด้งไม่ยอมนอนอุด้งจะให้คุณยายอุ้มตลอดเวลาเลยเป็นอะไร
เออ กินดีเลย หลังจากกินยายาแบบมีปัญหาเรื่องตับ
เกี่ยวกับ ปัญหาระบบภายในมันเนี่ย นั่นไงนั่นไงทุกคนหลับหมดแล้วทำไมหนูไม่นอน เฮ้ยดง บักกระดง ติดมือแล้วบักกระดงแอนโม่ครับ เอาน้ำใส่ขวดนม เสร็จมาด้วยมีค่ะแม่มันไม่กินหรอกมันอุด้งน่ารักอุด้งเขาจะเป็นขนปุยปุกปุยปุกปุยปุก
เออเขาต้องซื้อขวดนมอีกเนี่ย ที่เหลือขวดนมงาน
เจ้าคือบ่เอามาแต่น่ะเขาคือบ่อยถามหมออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาซื้อเอาซื้ออะไรดอก
บ่ได้ขวดนมสำหรับเขาโดยเฉพาะ
โอ้ร้าน เฮ็ด
น่ารักติดมืออุด้งอุด้งอย่าติดมือนะเห็นไหมคุณยายบอกว่าหนูติดมือกัน อันนี้อุด้งนะครับ เดี๋ยวเอาโม่มาโม่โม่โม่แม่แม่ เอฟ ซี อยากดูหนู ซูโม่ครับสวัสดีครับ ซูโม่ตาสีฟ้าตาไซบีเรียนครับ อันนี้คนนี้ชื่อซูโม่นะครับอาตีน้อยตีน้อยของคุณยายหลับอีกแล้ว ตีน้อยบ่ยากเลยพี่น้องตีน้อยนอนง่ายกินง่าย ตีน้อยเก่งตีน้อย ตีน้อยนี่คือแบบกินง่ายนอนง่ายซูโม่จัง โอ้ยพี่พี่ <laughs> ไปว่าคือเขา ซูโม่น้อย อืมซูโม่น้อยซูโม่น้อย ซูโม่น้อย ครับครับครับผม ครับผม เหมือนลูกหมูเลย ซูโม่ตาตี ตาสีฟ้าด้วยน่ารัก แม่แม่กระซิบเนี่ยแดนชายคนที่สองคือใคร ค่อยค่อยค่อยเดานะ
อาจารย์อัดสี
คือกันว่าค่ะเนี่ยว่าต้องว่า บ่รู้ค่ะบ่รู้อีหลีต้องถามอาจารย์
อาจารย์อัดสีเหมือน
เอาอหย่าง แง่ดังก่อนเนาะ
โอ้ไปว่างอีกบัด
ไผห้องน่ะไผน่ะ
อีกสามร้อยเมตร
บักโด้งอีกแล้ว
เออเรื่อง
ขวาเพื่อวิ่งบนถนนแจ้งวัฒนะ
บักกระด้ง
เสี่ยวแม่ของ
เขียวอยากอุ้มอยากให้อุ้มติดมือ ทุกคนเขาหลับหมดแล้วนะอุด้ง บังคับแม่บังบังคับแม่
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนแจ้งวัฒนะ
ไอ้ใช้กระดง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไปงานด้วยกันนะ
ขับต่อไปบนถนนแจ้งวัฒนะอีกสี่กิโลเมตร
วัดหลวงพ่อเปิ่นนะคะ งานที่สองญี่ปุ่นกฐินนั่นวัดเทพนรรัตน์นะคะ ยังค่ะยังไม่ดีขึ้นไลฟ์ให้ดูหน่อยได้แม่ได้ค่ะได้ ตอนนี้ก็ไปด้วยกันเรื่อยๆอู้อากาศดีมากเลยอ่ะทุกคนฝนก็ไม่ตกเนาะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
แต่ว่าเป็นไล่ๆว่าอะไร
ฮะ
เป็นโยชน์อยู่ข้างหน้าขวา
ตกอยู่ราชบุรีแม่อ้อยว่า
ราชบุรีอยู่ซ้าย
ว่า
จ๋า
ที่ แต่งก่อนล่ำไว้แม่
เนี่ย
นี่ให้ ให้ผู้บ่าว
มา
โอ้ย
<coughs>
ยังให้เจ้าผู้เบาสุด
นี่เดีย
มา
อาทายโยพนมนอม จะสิล่ำใดบ่ได้แต่ลงไก่ไก่มันแข็งก่อน
สิแต่งให้พี่พี่ล้ำ
เอา เออ
อ๋อ
ไล่ใด เดี๋ยวไล่ใด
อ่าอ่าอ่า
บ่บอก
บอบอกว้าล่าสุด
อาทายโย
แฟนแต่งก่อนลำ
พนมนอม ยกใส่เรื่องหัว ขอฝากตัวเป็นแฟนต่างแดนผู้ใกล้บ้าน มาหมอลำมามือนี้เสียงบ่ดี อย่าฟ้าวว่า
ว่าแล้วเหรอ
ขอความหักขอความหัก ผู้ชายมันวางไหนก็บอก ขอความหัก
คำว่าเมตตาน่าจะเป็นอักษรที่
ล่าสุดแต่งก่อนลำไปกันลำ
ขอความหัก ขอความหักความเมตตา ประทานพรทรงอยู่ให้สู้คำดังทอง ผมพี่พี่เด้อพี่น้อง
แม่งว่าคนจริงลูก
ลองลำไม้ <laughs> ลองลำไม้บ่ท่านแข็งขอกำลังแรงใจ
คือมีแต่บ่ทันแข็งเลยเดี๋ยวนี้
ส่งมา
ฮะ
ให้พวกบาเอาฟังก่อนก่อนล
ก่อนล่ำยังคือว่าจะ
เออ
โอ้
ำเปิดหนทางให้หลานน้อยได้แต่คอยสิจอบส่อง
ฟัง ล้านเท่า
ฝากเสียงลำจากผมหนุ่มอุดรนกผู้น้อยกับรอยยิ้ม หอบส่งแฟน
ขึ้นมามันอีกาล้ำบ่ ขึ้นมานี่กาล้ำบ่ เอ๊ะไปไล่เลยเนาะบัดนี้ผู้สาวบังคับล้ำ
ว่า
เอาใจพ่อลองลำ
พ่อมักแต่อันที่ว่าบ่ทันแข็งอยู่มั้ย
ลองลำไม่บ่ท่านแข็ง
อ่า ลำบ่ใหญ่แล้วบ่แข็ง
โอ้ยเบ้าให้เขาไปทั่วจน
ลอง ลองลำไม่บ่ท่านแข็งแล้วกี้แล้วเลยเป็นตัวลาย
โอ้เตี๋ย อ่า
เออไล่บ้างนะมัน
ใส่มาเช็คเบอร์ก็นะคะคุณพี่ว่าแข็งหรือว่าแข็ง
นั่น
น่า
เขาจะเตรียมไลฟ์ไหนรอนะคะ
สิเรียนมงนี่สิวะ สิเรียนมงนี่สิวะ
เขาจะมีชุดเพชรอีกไลฟ์ไหน
พ่อใส่ลองลำเป็นเสียงผู้ชายเนี่ยขีดอันนี้ หาทายย่อพนมนอม
หัตถโย
บ่บ่สูงปานนั้น
พนมนอม
เอาพ่อคือลำขี้ผู้หญิง
พอเสียงไปเสียงผู้หญิงละ
หัตถาย่อขี้เนี่ย
หัตถโยนอมือนอม
ขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง
อย่าว่าได้ร้องเพลงอัน
หัตถาย่อ
แต่ว่าล่ำมวนเนาะ
ดึง
แม่ยกคือสิหลายบักคักเนาะ
พ่อดึง
ดึง
อืมหัตถา
หัตถโย นอมือนอม
พนมนอม
ส่งให้อายซ้อมไว้
พนมนอ
ยกใส่เนื้อหัวขอฝากตัวแฟนๆต่างแดนผู้ไกลบ้าน
ยกใส่ เนื้อหัว ขอฝากตัวแฟนแฟ
ไม่ค่ะเต็มวงงานเดียวค่ะงานสองรับเชิญนะคะ
ต่างแดนผู้ไกลบ้าน
อ่า บ่าวหมอลำมาบ่าวหมอลำมามือนี่เสียงบ่ดีอย่าฟ้าว่า
บางหมอลำมามือนี้
เบาหมอลำมาเมื่อนี้ เสียงบ่ดี ให้เฝ้าว่าโอติอย่าเฝ้าว่า
อย่าฟ้าว่า เอาให้ดีๆขอความรัก
เว้าดีๆ
ขอความหักความ เมตตา
อีกสี่ร้อยเมตรชิดขวา
ประทานพรทรงอยู่ให้สู้คำดังทอง
ประทาน
เพื่อวิ่งต่อบนถนนชัยพฤกษ์
พร ทรงอยู่
ถนนแจ้งวัฒนะ
ให้สู้คำ อย่าง
ดังทอง
หน้าหล่อๆแล้วล้ำมวนขึ้นลูก
ดังทอง
แม่อย่าเว้าสวน
พ่อเฒ่ากับใคร
ดังทอง
อืม ผมพี่ๆเด้อพี่น้องลองรับไม่บ่ท่านแข็ง
ผมพี่พี่
ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนถนนชัยพฤกษ์
เด้อ พี่ น้อง
เลิศ
ลองรับไม่บ่ท่าน
ลำบ่ใหญ่แล้วบ่แข็ง
เฮ็ดดีๆกี่อยากฟังว่ามันได้บ่
โอ้ โอ้ติ
ต่อไปบนทางหลวงชนบท
ล่ำเอือเอาเอามั่วแล้ว
ยังก็
กี่
สาม
เอื้อ
สิศูนย์ได้บัดนี้
สาม
เออเอามาไม่มา เด้อพี่น้องลองลำไม่บ่ทันแข็ง
ขอกำลังแรงใจส่งมาให้ผมบ้าง
ขอกำลังแรงใจ ส่งมา ให้ผมบ้าง
เปิดหนทางให้หลานน้อยได้แต่คอยสิจอบซอง
เปิดหนทางให้ละอ่านน้อย
มันสิลงแล้ว
แล้วก็ยัง
ให้พ่อเฒ่าอยู่หลังห้าน
ได้แต่คอยสิจอบซองแม่อย่าเว้าสวน
ได้ได้น้อยได้แต่คอยสิจอบส่อง
พ่อลำเป็นบ่นี่
เอามันรับเรือระวักนะ
มันสิลงแล้วกี่บอกว่ามันสิลงแล้ว
ว่าไปเลยว่าไปเลยเดี๋ยวสิหาใส่หรอ
ฝากเสียงล่ำจากผมหนุ่มอุดรผู้น้อยหนุ่มอุดรนอกผู้น้อยกับรอยยิ้มหอมทรงแฟน
ฝาก ฝากเสียงลำ จากผม นมอุดรน้อผู้น้อย
กับรอยยิ้มหมอบทรงแฟน
กับรอยยิ้ม มอบส่งแฟน เอ้ยโอ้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 ย นี่น้อ
เออมวนมวนให้พ่อตุ้มอยู่หลังห้าน <laughs> ก็ไม่ลิปซิงเอาจบ
ว่าก็สิไปหาขอเขาขอน้ำเสร็จแล้ว
หมอลำหมอลำมุก
อันนี้อันกีแตงไว้ตัวเนี่ยอันอีกอันหนึ่ง
อ่า
เออ
สิบนิ้วยอยกใส่กาว แฟนแฟนหลังเข้ามาชม
ต้องมีคำว่าผมเนี่ย
ตัวกับผม
ว่าแล้ว
เอาเสียเอาเอาซื้อไฟใส่
โอ้ยก็ซื้อหมอลำบุญแล้วเนาะ
แต่งให้แต่งให้พระเอกกูแล้วเนาะ
เออ ตัวกับผม
พ่ออยู่ใต้ห้านสิมาเอ้ยซื้อว่าพ่อก็จับลิขสิทธิ์
ตัว
ลูกเขย
กันเลย
ตัวกับผมพี่ละชาเอาเสียง
แม่
เออ
หวานมาออดอ่อน
โอ้ โหพี่พีสู้ๆเด้อท่าน
โอ้โห
ฝากขอวอนให้ทรงอยู่แฟนมาซอยเป็นแรงหนุน
ตรงนี้
ขอบพระคุณเด้อครับที่ซอยเสียกับผมนี้ ดีบ่ดีอภัยบางคันเสียงจางอภัย แน่ จากพี่พี่เด้อแม่ ฝากเสียงล้ำให้พี่น้อง
อีกหกร้อยเมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนถนนชัยพฤกษ์
ผู้มาจอง แม่นรับฟังเด้อ
ได้แฟนแต่งงานก่อนล่ำให้บัดสู้ๆเด้อพี่พี่
แฟนแฟน เออ
มีแฟนเป็นนางเอกมาล่ำเก่าก็เป็นจังซี่ล่ะ
ชิดขวา
ล่ำบ่ได้โดนทำโทษแถวๆ
ชัยพฤกษ์
พี่พี่ดังบัดนี้แล้วว่าซั่นอีหลีคะล่ำได้ดังเลยเหรอ
ขับต่อไปบนถนน
ว่าคาร่ำได้นี่เจียมเลยวะ
ล่ำได้แจมหน้าตาดีแล้วก็โอ้โห
ชัยพฤกษ์
มาไล่ล่นก็
เออ
ไม่อยากจะคิด
เดี๋ยวพ่อจ้างไว้อีกวันนึง ฝากสเต็ปแอลผมไว้
ให้เล่นตัวไล่ป่ะ
ในอ้อม
เนตหา เนตหาจีกับบอทอ
ไอ้วันนี้นะจีกับ
เออ
เออ
พ่อทอ
เออได้ได้ได้เลือด
เออ เยี่ยมกับพ่อเอาไหมเอาไหม
ฝากสเต็ปแอลผมไว้เน้นหาจีกับว่าทอ
อ๋อ
อีหยังต่อป่ะน่ะสู่เขาเด้อพี่ ไล่ได้ดีเนาะไล่ได้ดีเนาะอยากฟัง อยากดูไลฟ์นี้แล้วใช่ไหม ชุดเพชรให้พระเอกพีพีลำเต็มสเต็ปเลย
อีกแค่สามเดือน
ฝากสเต็ปแอบผมไว้เนตหาจีกับบอทอ
ไล่นี่มันก็
ใครอยากให้มีไลฟ์พียูอีกอ่ะ จะทำจะทำหมอลำหมู่เลย
เอาบอทอ
นะกดหนึ่งมากกดหนึ่งมาข้อจอข้อใจมากก็ส่งดอกกุหลาบมาดีกว่า
พ่อ
รอแม่ส่งของขวัญมาค่ะ นี่ขอบคุณค่ะแม่กุ้งนั่น แม่กุ้งอยากดูแล้วเดี๋ยวยูกิจะแต่งเองทั้งเรื่องเลย ยูกิต้องแต่งให้ตัวเองเป็นนางเอกสวยๆแอบแอบละ ตัวร้ายเอาคนอื่นมาเล่น <laughs> เมื่อไรอันนี้อยากล้วนล่ามแต่พระเอกค่ะบ่ไหว
เมียนางเอกมันติมติ่งไปละสำหรับพี่
นางเอกนางเอกไล่ไหมนางเอกสายล้วนล่ามไหม ก็กติเอาคำมาล้วนล่ามค่ะคุณ เนาะแล้ววันนี้เขา
ต้องบอกพี่ลูกเกิดมาแล้วมาห้าอยู่ดีมาอะไรเนี่ย
เอาเอานุกเกอร์มาเล่นอีก
เออ
แล้วกับไพ่อีกว่าเด็ดๆที่ Amazing ไม่เคยเจอนั่น
ว่า
มาแบบนี้มีแน่นอน
ใครนะ
ใครเอาพระเอกใครที่เคยเป็นพระเอกของยูกิ
ว้า
<laughs> เอา
อุ้ย
อุ้ยหัวปะเนี่ย ไอโย ไอซัดว่ะ มาคิดอย่างน้ำพี่ๆแต่เนาะป่ะเนี่ยพี่แบมพี่แบมจะมาเล่นเป็นตัวที่แบบฮาแบบปิ้นท้องอยู่แล้วค่ะไม่ต้องห่วง นาง พี่พี่นี้กลับไทยด่วนนางเอกจะ
ไอ้แบบไอ้แบบมาสมัครมามาล่ำจนโต มาโตใส่เบ็ดกบอะ
ไม่จะ จะจะฝึกล่ำก่อนล่ำให้ไอ้นั่น
ว่าเป็นคน
ให้ไอลีสั่ง เกีย
หืม
จะฝึกล่ำให้ไอลีสั่งให้มันใส่สุดเพชรล่นๆนิด
เออเออเออ
โอ
นึง้ ไอเบลล่าใช่ไหมว่าผู้จัดการเบลล่าใช่ไปเหยียบเบียมมาบ่ได้
แสดงว่า แสดงว่าหมอลำหมอลำขนาดนี้ปี
คณะไหทองคำ
อีกสองปียังสิได้ลำ
เป็นดัง
อันนี้มาหัดกันอยู่ยัง
เอามันรักเขาล้ำได้เด้อเขามีพื้นฐานไอ้สั้นยังร้องเพลงอันนั้นมวนเลยของมนแคนอ่ะ
โอ้ย
เออเมียน
เออ
เรื่องเลย
ยังหักไปอีกได้บ่
สั้นน่ะ
โอ้มันเป็นคำไทยยังหักไปได้บ่
บ่เมียน
เพียงซ่าได้อยู่
เป็นพระเอกได้เด้อนั่นน่ะ พระเอกพีพีนี่ก็ต้องท่องก่อนลำน่ะ มันเฮ็ดได้บ่กี้ได้เลยเนาะถ้ามันฝึกสอบ
ได้
มันอยากไปเฮ็ดบอลว่า มันเคยมีความรู้สึกนั่นบ่ แค่อยากร้องเพลงเลยเลยกูร้องลำเลยเหรอ
เจอเลย
เนี่ยกูเป็นหมอลำเลยเหรอ กูแค่อยากร้องเพลง พี่เอ้ย
ร้อยเมตร ชิดขวา
ถ้าลำได้นะโอ้โหไม่ต้องไปร้องหรอกลูก
ชัย
ขึ้นห้านอย่างเดียวแต่งสุดเพชรยั่วๆอย่างเดียว แล้วเล่นไล่เนาะ
งั้นพี่พี่ล่ำได้เฮ็ดหมอลำใหญ่เลยเหรอเนาะ
ไอ้ทองคำมันเทิงศิลป์แท้บัดเนี่ย อาจารย์เฮ็ดแนวใหม่แท้บัดเนี่ย
แน่ใจอาจารย์ว่าจี
เอารับงานหมูหมอลำหมูนะ
ชิดขวา
เบคอนอย่างเบิ่งของแปลกกันสิล่ะ
ชัย
หมอลำหมู่นี่บ่หาได้หลายคนเนี่ยหมายถึงว่าหมอลำเพื่อนนะนะ
เออมารับเพื่อนนะ
เออกันนั่นล่ะสามสี่คนนั่นล่ะ
เออละหมอลำเพื่อน
แม่มักแม่จ้างกันพี่พี่โอ้ยจะเป็นฝ้าวจ้างนั่นเห็นว่า
ต่อไปบนถนนชัย
แม่ยกจ้างแล้ว
อีก หนึ่งจุดห้ากิโลเมตร
มา เดี๋ยวยูกิจะซ้อมให้เดี๋ยวยูกิจะหัดมาลำมิติใหม่ไงแม่
ต้องมาซ้อมกันดึก
โอ้ยบอสดึกๆว่าไรอาจารย์อาจารย์เริ่มสิบ่ไหว
อาจารย์เริ่มนอนบ่
อาจารย์ผู้สอนบ่ไหว
ๆอาจารย์ง่วงโอ้อาจารย์ง่วง
แมนอาจารย์ง่วง
โอ้ยอยู่ฝ่าหนาวเนี่ย
เก่ามันมาเขา มันหยิบไปหนามาหลังหาอย่างกระโดดแถบปักฟ้า
บ่ได้
สมทบ
เอาอุ้มหมดด้วยไหม
โอ้ยเนาะ
มีผ่าบ่ลูกเอาผ่าไหมน้องได้ผ่าได้หน่อย
บอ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 ผ่อนเอสนะ ก็แค่ผ่อนเอนี่ไหมถ้ามันหนาวไหม พีพีมีครูดี
อีกหกร้อยเมตร
แมนร้องเพลงดีขึ้น
ใช้ช่องทางซ้าย เพื่อเบี่ยงซ้าย
ขนาดไม่มีเวลาไม่มีเวลาสอนกันเขาก็ร้องเพลงได้ดีขึ้นเขาก็ถือว่าเขามีพรสวรรค์อยู่ ร้องเพลงโดนคีย์อยู่สงสารพีพีขึ้นมาทันทีค่ะ จะไปสงสารเขาเด้อล้ำนี่ล้ำไงเธอเด้อเขาเป็นคนอุดรอยู่เขาคนอีสานอยู่เขาล้ำได้ยัง
อีสานเก๋เลย <laughs> บอกยาบอกเล่าบ่ได้เลย
เว้าได้มันบ่เว้าซึ้งก็คือเว้าอยู่คำเล่าแต่แถมมันก็ฮู้จัก
เอ้ยบ่หูคำเล่าแท้ๆเด้อ
ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้ายเข้าสู่แบงกรุไลแ
เว้าแล้วลึกๆคักๆบ่รู้
แม่น
ล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางลาดไปยัง
แปลความหมายบ่ได้เลยอ่ะ
ถามแม่เฒ่าว่าไปโรงไหมว่าซั่น
กาญจนภิเษก
พยาบาลก็บ่ต่อให้ข่อย ข่อยก็ตกใจสะดุ้งเลย
ภาษาวัยรุ่นเขาเจ้าบ่ต้องตกใจหรอก
พิมพ์ พิมพ์มาถามข่าวแม่เฒ่าไปโรงไหมว่าซั่น <laughs> มันไม่ใช่กูไปโล่งโล่งบอก ไอ้ตัวไส้พี่ว่าซั่น
จังไงมันส่วนไปเที่ยวธาตุพนมกันอยู่ครับไปธาตุไหมล่ะ
แม่ไปทาน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางลาดไปยังกาญจนภิเษกโรด
แม่ แม่เข้าทาดไหมดีวะ
แล้วตัดเข้าไปยังถนนหมายเลข
อ่า
เอากระทำกันมาไปโรงไหมค่อยก็ตกใจ
เก้าศูนย์สอง
<laughs> ว่ากับหัวน่ะก้นก็เลยได้หัวนำ พิมพ์ประสุดหรือว่าที่ภาษาวัยรุ่นวะ
ภาษาวัยรุ่น
อืม
นั่นล่ะเดี๋ยวส่วนไปธาตุพนมด้วยบัด
เมียมันเขา เออ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามเก้าศูนย์สองอีกสองกิโลเมตร
ช้ำไหมใครแบบมันมีคำถามปะนะว่าช้ำไหมแม่ไปโรงไหมมาสัน
ส่วน ส่วนกันไปเที่ยวธาตุพนมหมดแล้วที่ความส่วนจากแม่ไอ้จากให้แม่ไปนำเด้อ
ลูกเคยก็ได้ด้วยสันเออ
แม่ไปธาตุไหมเออ
อีแม่เฒ่าก็ศูนย์มาเนี่ยมาแต่